อม่ยังมไงมาหาด้านแต่ร้านคยอีกแล้วแต่ร้านเคยอีกแล้วไปบางนึ่งนี่บานนี้หันดาเป็นดไรจิตจะทำมาบอกมาเสิร์ฟเจ้าวเดยวเาเอาไปในมือเงี้ยมเก่าคำบันที่อีเอาด้อเอาด้อ รัทานเนี่ยแล้วน้ำกันบางจอยากไเผยแห้ไล่ีเด้บาทโอเลยส่งเลยมือแหมเก่าครัเอาันนาาวันที่เท่าไหร่เอาแตยแต่เนาะนี่หกาด้ถือวันที่เ่ัดีกับมันถือวันทีมันดีกับวันที่ใบแหมก่าม่จดีก่าสี่คำอแสี่อีกสมอีกสี่มื

จะได่ข้าดองสด้สสุจังนะรยได้อยู่แหมนเด้ไอจังได้เนือผาเขามันกระโบอันงานไดเอคนใหญ่เนือผาอุไแค่หนึ่งอยากเขาเอางากเขาตีเออบ่าวเจ้กชินช้าเนาะขราดีแดเลยาจได้ก็ได้าคึนหาบาก็ได้มีแเดาเขามากเขากระ่เอาคือเก่าแต่เขากัอยางไรคนแน่ นี่ก็แม่เป็นหญ่แก่เถเยเอาเส้นเต็มน่ยเจ้าปีหังบแก่ก็อะไรจำเขาเส้สีคนแถวยเจ้าขี่หรอวะจาไม่จ่ายไม่ทันหอดหมองมันเอ็นเหนาเดเาสามเือบเอาข่อยนี่ตีเออเอ็งมาเห้ไ้ใเอ็งมาไปใส่ กไปวันห oh, ้าจมือเลยดี่กันหน้าจัมือมึงเหนที่บดแหนดโดนกับมานนีกระดนบาได้มาจังเหอมาโดนมจะคือมาจะเจ็บเจีนเ้มเข้้มเขเดี๋ยวจะต่อะไรไปิ จปัปจนไปใจหนีกับบาไปจองสี่หกแปดสิบสตัวไปบ่ย่างมาที่ไรฮะก็สิไปใจหนีเขาจะว่าเนี่ยจะคาเบียแม่ไปบ่ ย่างไปย่างไปกลสบายดีเด้พอพ่อแม่พี่น้องสุข,ขสุขคนเมือนี้รบริไปไสพี่น้องอู่บ้านหลังจากเมื่อวานนี่ฮเาสูปลาทากันกินจนเมาพี่น้อง <c oughs> จีไปจ่ายนี่ค่าเบียร์เมื่อวานในบัดนี้นะไปจ่ายเงินถอดแตนไปย่างสบายดีก่อน สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงทุกคนอันนี้สายปานสืไปจ่ายค่าบี้ยค่าเบี้ยนักบอลซุกสืส่อว่าว่านนี้ไอ้ดอนแล้วก็ไอ้คำซีหลายคนเนาะมาหลินบ้านก็นเลยว่าป่ากันนั่งกินพี่ต่อเนี่ยลุงเนี่ยแต่ว่านิจตบอซุกกับทีมงานไอซีนะักปากันนั่นนี่พากันนั่งกินเดลคันนะ จะไปปากเซ่บ่ไปย่างมันเมือดหนีินะคะั่มล่ะย่างขอ,อาเงินไปหาเขาก่อนยังติดเงินลุงทองอยู่ 10, สิบพันมาท่านไปเอนะปาให้เราเยอะไปไหนจังเอาไปให้เราย่างเกาะมันอยากเมือดเด้อเนาะปลาแซบานย่างไว้ใส่บานไปใส่มือนีน วงเวทเนี่นะกับไปใส่ะครัสีอย่างไปจ่ายเงินงวิธีการก็จาพี่น้องเ,เบียร์ล่างหนึ่งกับอันสิบสองฟองแล้วก็น้ำแข็งเนาะเหล็กะมีอีกอันหนึง่งพระพุทธเนี่ยจ่ายแต่ว่าอีพอไปจ่ายะนะเมื่อวานอยูบ่บนหน่อยสามแสนตัวนี้จะเสียเท่าไหร่

เต่านี่เขาจะมาเบาดองพี่น้องอันหยาทั้ง่อเนอะเป็นสิเอาผัวกแกล้วร้านเพื่อจะเอาผัวส่งนี้ก็สิเห้นทุกคนเอาผัวเอาลูเอาเมียลายนะพ่อเป็นสวงงานดองแ <c oughs> ตออย่างยางจะทมเรื่อยเรือยว่าเท่าไหรติดเรา น่ะหมายว่าเครียบินนะนี่เคลียบินเมือนบานนี่ไอ้ามเถื่อนเบื่อง้เติดเงินอาไรบียังอีกกินอบ้านนี่มันอะไรล่ะยาว่ามันไ่ี่ปั้นข่าไมนขเตงเ่ออ

เอาตี๋กระนีงอีกเอาผลยุผลยหน้าหนิเพราะท่านได้แล้วเขาหน้าหนิหน้าตัวไหนหน้าหน้าแต่นะหน้าหน้าอุ๊จี๊หรือก็น่าเขาน่าอันนี้ยหน้าสิ่งโอ้โหจะผ่านเกมน้องขนม ไปแล้หน่อยคุณพี่ทะมาตาม่อยบอเลา้ย่อนกระดิองไปนี่อาจจะหาชิปว่าหกแสนซันผาสายปานนับเบิ้งรับเกียรห้าเปลี่ยนเขาครัาี่ไปเอาไปหาถอกันอยู่นะของไปคุณีเขาดเอาไปห้มันครบ ยังก็ไปแถวเต้อาไปเห็นเบิร์ตด้วไแป๊บซี่มีว่แป๊บซี่อแป๊บซี่น้ำขวดหนึ่งพอดีมันเหลือนะแต่ยักสอบหน้าตัวสี่สหน้าบ้านเจ็บหน้านาสี่สิบเข้าใจ มาฮอเทือนเด็พี่น้องเบ็ดไปหกแสนหกแสนสัตยาหนึ่งพันบาทนะมาบา้านเ่ยหากันกินมูวันมาว้านนี้นั่งกินกับหมูเป็นสระมือแบบรวมหยาเลยนะอย่างพวกนี้ว่าตำขมเอาอีกแล้วเมืออ่อยเลยกูไส่นย่นี่ยนี้ใส ไปตามตาแล้วไปตาอีกซีปีเป็นเห็ดอีกและเหป้าสายฟานเหยียบอันนี้เป็นเสยมาแต่ใจหนีเขาจับไปเนาะสาไปใหม่เพิ่นเห็ดขมเอาอีกแล้วเนาะจะสร้างอันนี้เห็ดกับไปตั้มพู้เดียวเพิ่มไม่หายแล้วตั้มงั้นซาไปใหม่สวัสดีพี่น้อง ข่าเมาเพิ่นยังมีไอ้ไรเขาเกี่ยวข่าวจนแหละแล้วเพิ่นยังมีขม่าเมาอยู่พี่น้องเอ้ยสองคนเี๋ยวเพิ่นดูดอันนี้ว่าเอือจ่อยพยูเพิ่นเอือจ่อยยูนี่แห้งเป็นกระสอบเหตุใจเหตุทำ <c oughs> เป็นกระสอบเลยแล้วเห็ดย,ยังติดลุงทองอีกสิบพันขายเป็นนู่หกแสนสามสิบห้าพันหกแสนสามสิบห้า ตามแสนเน,ะเนเาะเ,เป็นเก่าแสนประมาณเกือบละเป็นละเนาะแซบ้านจะกระเกย็บช่วยบ้านยุสบ่เย็บอีดีเนาะแปลาตัวตีนไหวมาเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาอมเออตำ ีซามีตมัมแลเาจะเสียตํามตอนนี้นเงาะบุเราจะเสียมีตํมกระปุลน,นาตะกีนน้เนาะตัมกระปุนตั้มขมเขา,มาเจ้าแม่มขับปุ่น,นเนเาะเจ้ามขบปุ่น,นเจ้าบ้านสกีมนะ ยยุตียยุดอ๋อบหรเดียไม่แค่เดีแม่แด่แถวรบสั่มาะยังตนั้ไปตักเลงเด้อไก่ไอเนี้ไปเอาหนังเนองไปเอาหอยซื้อพักก่อนบ่ตอนนี้ พากันตขำขมเอาจนได้ห้องเป็น้องตำสาวพี่แม่เป็นขวามากครับสาวสายป่านกับตำเป็นเซน่าสายป่านนะตำส่ออยู่ประเดียวนั้นนะ ยังจกักบาทเนี่ยเดเี๋ยเียวจักหน่อยครับสีดามานากินสิตาํนนตาเสศนกิน,จ,กน<อ>จักหน่อยในซาตีซาอาเป็นสีสอเสศนมาตํากินสีลวกักกันจองส่นัมอื่นเดี๋ยวสิปไปปั่นเขาซอยนออนะนองเปาะนะน้องเปาะว่ามอื่นปั่นเขาพอดี แต่ลาก,กระเบิดแต่เนาะปั่นเขานี่เพราะว่าเขาจะทำแล้วไปได้เลยสเห็ดหน้าแซงสิเศษหน้าแซงในปีปีนี่อ่อยเกอ่ยเนียห็ดอย่างสีดำดำาดดเอาสีดำ,ดำแบ่งเขาให้กินเนาะ แบงเฮแต่อ well <pu ppy> um ัน hmm. อันน่องแห่่าัดนัเี่้นเดูแล้ว็เลยกีรแว่าแสบมองได้ว่าเหลวหนนะดเห็ดดูดีอน้อยอยู่แค่งอนแรล้วฮะ เอฟซีมาเหรอบ่ายากกินขมเอาฮะบห็นพายกินลายจากคนตอนเอฟซีมาเนาะให้เขาจับได้จังหวะตอนเอฟซีมาเนี่ยว่าเขาสีมากไปกินในลายแต่ขึ้นมาบ่มีไผยากปัญใดเพราะว่าเขาพี่ดึกนะว่าะเขาว่านี่เขาจะค่อยๆได้กินปันได้เนาะคนที่มาเนาะที่คนเขามากินนะเขาบ่นมากเออคนจีมากกินบ่นมากคนจีมากเขาบอกเออคนจีมากเขาค่อยได้กิน Tiến nào phải hành ra để nhanh lời kín bỏ đài Con lùn mà Bà có lùn mà nó kín nóc đều này phong nói Này, ai phố mà cái kín nóc đều Kín đại bỏ đài Tôi bắt không kín, khơi kín nó Không bỏ đài kín thảo bảo nó có... Bỏ đài kín thảo bảo tên tên này Thứ ba đấy, hôm kín tôi màu điều nó, hôm nay tôi kinh tắc điều nó, nó.

ก็จะเหยียบใส่ขาเจ้าได้ได้หน่อยยัดไปสะบานเสียงยอดมาจะใส่ดอกจะซื้ตีบนี่อ่ะจะซื้อมากเป็นมาแล้วบ่ข้างล่างชิมนต่ำมาเด้อพี่น้องกินข้าวทอดปลาแดกต้มปลากินปลา อม่แต่ปลาปลาเปจังหวปลานนาด้ี้นอนล้วอาหารแบบกันี่คือกันนี่เวลากกีจอมาตรีหได้ไหมลักกีลักกีนี่แม่จะถิมไหามันกับมักินได้จะ่งกินเผางก็ไล่หลาเนาะอันนี้ซ่บอยู่เลยเขามากนยน้ปะอดไปได้ให้มันจะเข้ม จำน้อยหนึ่งแล้วระวังเป็นโลกยังวะโลกไตโลกไตบ่แล้วก็เออจับไปประคอมแล้วค่หมักๆเอานั่นปลาแหลกอยูน่ในในไฮทำนนะม,มาตุ้งเทียนถุงมงไม่กินน,นะ,ะ,เ,นะนเ,นเนาะอืตะกี้แหงกินปลาแดกปลาปีกแห่งเป็นระยะนะตะกี้เฉกเนาะเฉียดกินเป็นระยาะอันนี้คือปลาแดกนี่เพิ่มเตติน เียเขาจะมาททดน้ำหมาทาแเป็นกระดาษควออมหรอกซีมันในซาปีไหครับต้มปลาเย็นมาจากเย็นเนยบ่แซ่กันห่อนี่ครับก็ต้มปลาดุกเนาะ กระเบื้องสันประดุกหน้าเด้อพี่น้องตาน้องแม,ามา่เมื่อวานเพื่อนหนกระปิ่งแค่แทะมันเป็นมันเนาะประดุกหน้ามันเสียบกับประดุกเหลียงน่ะจริงเขรอวาจะร้องเอ่ะอเสะตะกี้ตะก,กี้นี้มานี่มาโอุดเอาตูข้าวเดียวนี่ได้ค่อยๆห้กจิ้นแอ้ว

ตะเออเข้าิกียร์กีะเด็นผ้าเหรเหมือนสีซอนมันมันบื่อยากลาต้องกระเด็นเอาระเด็นถามเพื่อนเลยเขียวเขียวนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนจังแสกินตะเกี้ร์ตะเกี้ร์วะนี่พี่พี่ตะเกียตะกี้ทางนี้เห็นไหมนั่งลงก่อนอินดีนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงเขาแทบบ้า Nàng luôn con Nàng luôn con chẳng sửa anh kìn Nàng luôn quay Nàng luôn Nàng luôn. luôn con Nàng luôn Nàng luôn về à, vụ sống sắc hẳn Nàng luôn Nàng luôn con Sit down sit down Nàng luôn con chẳng sửa anh kìn Nàng luôn Đã kì đã kì nè ơ Đã าน <c og ran> ุกความีแล้กมงมาหาหกโตเอ้าไปกินคุนอยู่บนเอ้าบ่เห็นเสออ้าจังหดหัวดังบอดี้